สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับสิ่งประดิษฐ์เจ๋งๆ ที่คุณอาจไม่เคยเห็น มีทั้งเทคโนโลยีที่จะช่วยเพิ่มความสามารถและความสะดวกสบายให้กับมนุษย์ จะน่าสนใจและน่าทึ่งขนาดไหนไปดูกันในคลิปนี้เลย ก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย หุ่นยนต์ Ocean One หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์เพื่อการสำรวจซากใต้ทะเลลึกในมุมใหม่ มีกล้องถ่ายภาพสีสามมิติและนิ้วจับ พร้อมระบบตอบสนองต่อวัตถุ ที่ทำให้ผู้บังคับรู้สึกเหมือนได้ลงไปสัมผัสกับวัตถุเหล่านั้นด้วยตนเอง นักวิจัยจาก Stanford University ในแคลิฟอร์เนีย ได้ประดิษฐ์หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ชื่อ Ocean One เพื่อใช้ในการสำรวจซากเรืออับปาง ซากเครื่องบินและนครสาบสูญที่จมอยู่ใต้ทะเลลึก โดยเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้มีแขนและนิ้วมือคล้ายมนุษย์ แถมยังมีดวงตาที่เป็นกล้องไว้จับภาพใต้น้ำแบบสามมิติ แต่นอกเหนือจากนั้นหนึ่งในฟีเจอร์สุดล้ำที่ Ocean One มีก็คือ ระบบ Sun Haptic Feedback ที่จะตอบสนองต่อการสัมผัสทำให้ผู้ที่ควบคุมหุ่นยนต์อยู่บนบก สามารถรับรู้ถึงแรงต้านของกระแสน้ำหรือแม้แต่รูปร่างของวัตถุโบราณที่จมอยู่ใต้ทะเล โดยที่ไม่ต้องดำน้ำลงไปเอง นับตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นมา ทีมพัฒนาหุ่นยนต์ที่นำโดยอัลซามาคอติบได้ร่วมมือกับนักโบราณคดีใต้ทะเล ส่งเจ้าหุ่นยนต์ลงไปปฏิบัติภารกิจสำรวจซากต่างๆ ซึ่งที่ผ่านมา Ocean One ได้สำรวจทั้งซากเครื่องบิน Beechcraft Baron เอฟ จี ดี พี วี เรือกลไฟและฟรานเชสโกคริสปี แจกันจากเรือโรมันศตวรรษที่ สอง เครื่องบินรบ พี สามสิบแปด ไลท์นิงจากช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง ไปจนถึงซากเรือดำน้ำ ความจริงแล้วไอเดียในการสร้างหุ่นยนต์ตัวนี้ เริ่มขึ้นในปี สองพันสิบสี่ จากความตั้งใจที่จะศึกษาแนวปะการังในทะเลแดงที่ตั้งอยู่ลึกเกินไป จนนำมาสู่การประดิษฐ์หุ่นยนต์ Ocean One รุ่นแรก ที่ดำน้ำได้ลึกสุด สองร้อย เมตร ก่อนที่มันจะได้รับการพัฒนาต่อมาเป็น Ocean One ที่ดำได้ลึกสุด หนึ่ง กิโลเมตร สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับโครงการนี้คือ นอกจากการสำรวจโลกใต้ทะเลลึก มันยังอาจถูกนำไปใช้ในการซ่อมแซมโครงสร้างต่างๆ เช่น ระบบท่อส่งที่อยู่ใต้น้ำได้อีกด้วย แต่สำหรับทีมพัฒนา พวกเขามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น องค์การอวกาศยุโรป อี เอส เอ ได้แสดงความสนใจในหุ่นยนต์นี้ เพราะระบบของมันอาจเป็นประโยชน์ต่อการทำภารกิจต่างๆในอวกาศได้ CyberDog หุ่นยนต์สี่ขาไบโอนิก CyberDog จากบริษัทผลิตแบรนด์มือถือจากจีนที่รู้จักกันดีในแบรนด์เสี่ยวมี เสี่ยวมีสร้างความประหลาดใจครั้งยิ่งใหญ่ ด้วยการจัดแสดงหุ่นยนต์ไบโอนิกตัวแรกที่ชื่อว่า CyberDog CyberDog ไม่เพียงแต่มีการเคลื่อนไหวด้วยไบโอนิกเท่านั้น แต่ยังมีประสบการณ์การโต้ตอบด้วยภาพและการได้ยินด้วยไบโอนิก ซึ่งสามารถทำตามคำสั่ง จดจำเจ้าของ และแม้แต่ติดตามการเคลื่อนไหวของเจ้าของโดยอัตโนมัติ นอกจากนี้เครื่อง Bionic CyberDog ยังติดตั้งระบบรับรู้สิ่งแวดล้อมที่มีความแม่นยำสูง และเซ็นเซอร์ความแม่นยำสูง สิบเอ็ด ตัว ทั่วร่างกายส่งข้อมูลไปยังสมอง เอ ไอ แบบเรียลไทม์ ซึ่งสามารถตรวจจับข้อมูลสิ่งแวดล้อม เช่น รูปภาพแสงระยะทาง ความเร็ว และเสียง และฟื้นฟูการตอบสนองทางชีวภาพที่สมจริงยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้รวมถึงเซ็นเซอร์สัมผัส กล้องเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกโมดูล จี พี เอส เป็นต้น ซึ่งขึ้นอยู่กับความสามารถในการโต้ตอบทางชีววิทยาที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น เช่นเดียวกับความสามารถในการรับรู้และวิเคราะห์สิ่งแวดล้อม ใช้กล้อง เอ ไอ แบบโต้ตอบ กล้องสองตามมุมกว้าง และกล้องความลึก การมองเห็นของคอมพิวเตอร์จะตรวจจับและรับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ใช้ ทำให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์การมองเห็นที่ชาญฉลาดยิ่งขึ้น การควบคุมนั้นง่ายมาก เราสามารถควบคุมมันได้ด้วยเสียง รีโมทคอนโทรล โทรศัพท์มือถือ และเพียงแค่พูดว่า CyberDuck และยังมีความสามารถในการขยายอุปกรณ์ต่อพ่วงมากมายด้วยอินเทอร์เฟซ Type C สาม ช่อง และอินเทอร์เฟซ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง ช่อง ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ขยายต่างๆ เช่น แผ่นสะท้อนแสง กล้องพาโนรามา กล้องกีฬา และไลดาร์ เพื่อสร้างสถานการณ์การใช้งานที่มากขึ้น นอกจากนี้ยังรองรับการกันน้ำตลอดชีวิต และสามารถรับมือกับสภาพแวดล้อมการใช้งานที่หลากหลาย Proteus Robot เป็นหุ่นยนต์คลังสินค้าอัตโนมัติตัวแรกของ Amazon ในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา นับตั้งแต่ซื้อบริษัทหุ่นยนต์คีวา Amazon ได้เปิดเผยเครื่องจักรใหม่ ซึ่งรวมถึงหุ่นยนต์คลังสินค้าอัตโนมัติตัวแรกด้วย มันถูกเรียกว่า Proteus และได้รับการออกแบบมาให้สามารถเคลื่อนที่ไปรอบๆ สิ่งอำนวยความสะดวกของ Amazon ได้ด้วยตัวมันเอง ในขณะที่บรรทุกรถเข็นที่เต็มไปด้วยบรรจุภัณฑ์ บริษัทกล่าวว่าหุ่นยนต์ใช้เทคโนโลยีด้านความปลอดภัย การรับรู้และการนำทางขั้นสูง ที่พัฒนาขึ้นเพื่อให้สามารถทำงานได้ โดยไม่ขัดขวางการทำงานของพนักงานที่เป็นมนุษย์ ในวิดีโอที่ Amazon โพสต์ คุณจะเห็น Proteus เคลื่อนตัวเข้าไปใต้รถเข็น และเคลื่อนย้ายพวกมันไปยังตำแหน่งอื่นๆ มันปล่อยลำแสงสีเขียวไปข้างหน้าในขณะที่มันเคลื่อนที่ และจะหยุดลงหากมีคนงานที่เป็นมนุษย์ก้าวไปข้างหน้าลำแสง เป้าหมายของ Amazon คือการทำให้การจัดการรถเข็นบรรจุภัณฑ์เป็นไปโดยอัตโนมัติ เพื่อลดความจำเป็นในการใช้แรงงานคนในการเคลื่อนย้าย ยักษ์ใหญ่ด้านอีคอมเมิร์ซเน้นย้ำว่า หุ่นยนต์ของตนได้รับการออกแบบมาเพื่อสร้างสถานที่ทำงานที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นสำหรับผู้คน Waveline Magnet แปลงพลังงานคลื่นเป็นไฟฟ้า เป็นเวลากว่า สิบ ปี ที่ Seawave Energy Limited ซึ่งตั้งอยู่ในประเทศไซปรัสและสหราชอาณาจักร ได้พัฒนาอุปกรณ์ลอยน้ำที่มีรูปร่างคล้ายกระดูกสันหลังที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งควบคุมพลังงานของคลื่นและแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้า เครื่องแปลงพลังงานคลื่นที่ชื่อว่า Waveline Magnet มอบทางเลือกราคาไม่แพง การบำรุงรักษาต่ำ และเป็นมิตรต่อสภาพอากาศ Waveline Magnet ประกอบด้วยแพลตฟอร์มลอยน้ำที่เชื่อมโยงกัน ผ่านระบบพลังงานส่วนกลางที่มีลักษณะคล้ายกระดูกสันหลัง สร้างอุปกรณ์โมดูลาร์ที่ยืดหยุ่น และติดตามการเคลื่อนที่ของคลื่นได้อย่างราบรื่น การมีปฏิสัมพันธ์กับคลื่นที่ไม่เหมือนใคร ทำให้สามารถควบคุมปริมาณพลังงานที่ดึงออกมาจากคลื่น ในลักษณะที่ควบคุมได้และไม่ก่อกวน การโต้ตอบที่ไร้รอยต่อ และไร้แรงเสียดทาน เป็นลักษณะเฉพาะของเทคโนโลยีที่ช่วยให้ทำงานประสานกัน และประสานกับพื้นที่ทะเลที่ปรับใช้ โดยไม่คำนึงถึงลักษณะคลื่นและสภาพอากาศ และสามารถนำไปใช้ในสภาพแวดล้อมแบบคลื่นใดก็ได้ เนื่องจากวัสดุที่ใช้มีมวลน้อย เช่นพลาสติกและพลาสติกเสริมแรง Waveline Magnet จึงมีต้นทุนการผลิตที่ต่ำ Waveline Magnet หนึ่งเครื่องจะได้รับพลังงานที่มากกว่า หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ ภายใต้เงื่อนไขและแรงที่เหมาะสม การออกแบบโมดูลาร์ที่เรียบง่ายของ Waveline Magnet ยังมีข้อได้เปรียบเพิ่มเติมในการซ่อมแซมบำรุงรักษา การผลิตและขนส่งได้อย่างง่ายดาย เนื่องจากอุปกรณ์ส่วนใหญ่สามารถผลิตจากวัสดุรีไซเคิลได้ จึงไม่ทำให้ปัญหาขยะวัสดุเพิ่มขึ้น เช่นแผงโซลาร์เซลล์หรือกังหันลม Lazarus แอล เอ็ม วี สี่เก้าหก รถมอเตอร์ไซค์บินได้รุ่น limited Lazarus แอล เอ็ม วี สี่เก้าหก เป็นยานพาหนะที่น่าทึ่งจากลูโดวิก ลาซารัส วิศวกรเครื่องกลชาวฝรั่งเศส นักออกแบบมีชื่อเสียงในด้านยานพาหนะแห่งอนาคต Lazarus แอล เอ็ม วี สี่เก้าหก เป็นมอเตอร์ไซค์บินได้แบบ ทู in วัน Hover Bikes กำลังเป็นที่นิยมในโลกทุกวันนี้ แต่มีเพียง แอล เอ็ม วี สี่เก้าหก เท่านั้นที่เป็นมอเตอร์ไซค์ ตามที่ลูโดวิกนักออกแบบมอเตอร์ไซค์ระบุว่า แอล เอ็ม วี สี่เก้าหก นั้นถูกกฎหมายให้ใช้บนท้องถนนได้บนทางหลวง รถมอเตอร์ไซค์ Lazarus แอล เอ็ม วี สี่เก้าหก ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือ หกสิบ ไมล์โดยประมาณ ใช้เครื่องยนต์ไอพ่นแนวนอน สี่ เครื่อง หนึ่งเครื่องสำหรับแต่ละปีก เครื่องยนต์เหล่านี้แต่ละตัวสามารถสร้างกำลังได้ หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า ทำให้มอเตอร์ไซค์ลอยอยู่ได้นาน สิบ นาที เจ็ดเทอร์ไบใช้พลังงานจากน้ำมันก๊าซ ขณะขี่อยู่เหนือพื้น คุณสามารถดูแดชบอร์ดที่แสดงข้อมูลการบินที่สำคัญ เช่นความเร็ว ตำแหน่ง และระดับความสูงของมอเตอร์ไซค์ เอ็ม วี สี่เก้าหก ยังมีจอยสติ๊กที่แต่ละด้านของแฮนด์บาร์ ที่ออกแบบมาเพื่อควบคุมการขี่ของคุณในอากาศ ในกรณีที่เกิดความผิดปกติระหว่างการเดินทาง โปรดทราบว่าล้อมีร่มชูชีพที่เปิดอย่างรวดเร็ว แม้ว่าจะเป็นนวัตกรรมที่ท้าทาย แต่นักออกแบบก็รับประกันว่ามอเตอร์ไซค์จะปลอดภัย หนึ่งร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะอยู่ในอากาศหรือบนพื้นดิน ลูโดวิก ลาซารัตและเพื่อนวิศวกรของเขาใช้วัสดุผสมคาร์บอนเคฟลาสำหรับตัวรถมอเตอร์ไซค์ วัสดุไฮบริดนี้ประกอบด้วยการผสมผสานวัสดุทั้งสองให้เป็นหนึ่งเดียว ในขณะที่คาร์บอนไฟเบอร์ให้ความแข็งและความแข็งแรง ส่วนเคฟลานั้นให้แรงกระแทกและทนทานต่อการแตกหัก นอกจากนี้สีตัวถังของ Carrier ยังช่วยเพิ่มความสวยงามที่แตกต่างให้กับ แอล เอ็ม บี สี่ร้อยเก้าสิบหก สำหรับตอนนี้ แอล เอ็ม บี สี่ร้อยเก้าสิบหก ลำนี้ จะปีนขึ้นไปได้สูงถึง สามจุดสาม ฟุตเหนือพื้นดินเท่านั้น ในที่สุด แอล เอ็ม บี สี่ร้อยเก้าสิบหก คือมอเตอร์ไซค์บินได้ที่น่าทึ่งที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมา เหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลย เจ้าของสามารถขี่และบินต่อโฉบได้ด้วยมอเตอร์ไซค์แบบ Batcycle Rethink Augmented Reality เอช ยู ดี เครื่องฉายข้อมูลการนำทางและระบบสารบันเทิงแดชบอร์ดของรถ เป็นนวัตกรรมใหม่ของ Rethink ใช้ข้อมูลที่สำคัญจากแดชบอร์ดของรถเช่น เอ ดี เอ เอส ดี เอ็ม เอส การนำทาง และระบบสารบันเทิงโดยตรง ไปยังกระจกหน้ารถด้วยตาเปล่าแบบเต็มตา ช่วยลดการขับรถที่เสียสมาธิและเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ เอ อาร์ เอช ยู ดี Pro ของ Rethink ใช้เทคโนโลยี Optical Quad ที่ได้รับการจดสิทธิบัตร ซึ่งสามารถให้ความละเอียดสูง ความสว่าง และสีสันที่หลากหลาย ในขณะที่ยังคงรักษา form factor ขนาดเล็กไว้ ซึ่งช่วยให้ เอ อาร์ เอช ยู ดี ของ Rethink ถูกนำไปใช้ในรถยนต์หลากหลายประเภท Rethink ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีทีมงานนานาชาติที่มีสำนักงานใหญ่และโรงงานในเซินเจิ้น ทีมงานซอฟต์แวร์ในฉางชา สถาบันวิจัยออปติกในไต้หวัน และศูนย์พัฒนาอัลกอริทึมซอฟต์แวร์ในบังกาลอ Rethink ทุ่มเทให้กับการพัฒนาจอแสดงผล เอ อาร์ ด้วยตาเปล่าในยานยนต์ ด้วยฟังก์ชันที่เป็นนวัตกรรมใหม่ โดยมอบซอฟต์แวร์และโมดูลฮาร์ดแวร์ เอ อาร์ Generator ที่อัดแน่นไปด้วยคุณลักษณะต่างๆ ซึ่งสามารถรวมระบบ เอช เอ็ม ไอ เข้ากับซอฟต์แวร์ต่ออัลกอริทึมอิสระของเรา ก่อนประมวลผลและ render ใน เอ อาร์ เต็มรูปแบบบนกระจกหน้ารถ การใช้โมดูล Optical Quad ที่จดสิทธิบัตรของเรา Rethink สามารถแสดงผลใน เอฟ โอ วี ที่กว้างและ วี ไอ ดี ที่ยาว มอบประสบการณ์การรับชมที่ดีที่สุดและสะดวกสบายที่สุดสำหรับสายตามนุษย์ เอ อาร์ เอช ยู ดี ของ Rethink สามารถให้การนำทาง เอ อาร์ ที่แท้จริง Minbox เครื่องรีไซเคิลขยะชีวภาพ เป็นอุปกรณ์ที่มีระบบ แอล โอ ที เพื่อรีไซเคิลขยะชีวภาพในสถานที่สำหรับย่านชุมชนเมืองที่มีความหนาแน่นสูง Minbox สร้างระบบบำบัดของเสียในสถานที่เพื่อเปลี่ยนของเสียเป็นทรัพยากร ภารกิจของ Minbox คือการมีส่วนร่วมให้เมืองลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และปรับปรุงวิถีชีวิตที่ยั่งยืนสำหรับสังคมของมนุษย์ ระบบการรีไซเคิลสามารถเปลี่ยนขยะชีวภาพจำนวน สอง ตัน ให้เป็นสารอินทรีย์ที่สะอาดได้ภายใน สิบแปด ชั่วโมง Timing Technology ร่วมมือกับรัฐบาลท้องถิ่นในการติดตั้ง Minbox สำหรับพื้นที่ใกล้เคียงที่มีผู้อยู่อาศัย ห้าพัน คน โครงการกำจัดกลิ่นเหม็นจากอาหารและกองขยะและปรับปรุงสุขอนามัยของประชาชน เทคโนโลยีการบำบัดขยะชีวภาพในสถานที่ส่วนใหญ่ ให้บริการเฉพาะอุตสาหกรรมอาหารเท่านั้น Minbox เหมาะสำหรับทุกคน มีบทบาทในชีวิตของผู้คนในการปรับปรุงสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของพวกเขา ด้วยการออกแบบที่เป็นมิตรต่อชุมชน การดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ และรูปแบบธุรกิจที่ไม่เหมือนใคร ทำให้มินบ็อกซ์เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มาช่วยโลกในปัจจุบันอย่างแท้จริง แฟนทอเป็นนวัตกรรมเครื่องกำเนิดน้ำบรรยากาศแบบเคลื่อนที่ ความต้องการและความเป็นไปได้ใหม่ๆในการสกัดน้ำดื่ม ที่มีอยู่มหาศาลในอากาศรอบตัวเรา เครื่องผลิตน้ำบรรยากาศเคลื่อนที่ยาวเกือบ สี่สิบ ฟุต ผลิตน้ำดื่มได้มากถึง หนึ่งหมื่น ลิตรต่อวัน มีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการบุกเบิกด้านการผลิตน้ำอย่างยั่งยืน เครื่องกำเนิดน้ำในบรรยากาศและกำหนดมาตรฐานใหม่หลายประการ ในการสกัดน้ำเคลื่อนที่และการบำบัดน้ำ แฟนทอได้รับการออกแบบให้เป็น เอ ดับเบิลยู จี ประสิทธิภาพสูง แบบเคลื่อนที่สำหรับการใช้งานทั้งแบบอยู่กับที่และแบบกึ่งอยู่กับที่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน ลมที่ลดความชื้นและเย็นจะไม่ถูกเป่าออกในวงจรโดยตรง แต่ป้อนโดยตรงภายในตัวเรือนไปยังรีคูลเลอร์ เพื่อระบายความร้อนให้กับระบบ นอกจากนี้แฟนทอยยังสามารถผลิตพลังงานพื้นฐานจากแหล่งพลังงานหมุนเวียน ผ่านระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์บนหลังคา เมื่อใช้ร่วมกับหน่วยเก็บพลังงาน ไฟดับจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไป สามารถเลือกกลยุทธ์การทำงานที่เหมาะสมของ เอ ดับเบิลยู จี ประสิทธิภาพสูงแยกกันได้ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งาน เอส จี เอ็น แอล โทรออกด้วยปลายนิ้วของคุณอย่างแท้จริง เอส จี เอ็น แอล เป็นสายรัดอัจฉริยะที่ให้คุณรับสายผ่านปลายนิ้วของคุณ เพียงวางปลายนิ้วของคุณไว้ที่หูของคุณ ในขณะที่พูดผ่านไมโครโฟนในตัว เปลี่ยนสายนาฬิกาที่มีอยู่ด้วย เอส จี เอ็น แอล เท่านี้ก็เสร็จแล้ว ไม่ว่าคุณจะใส่นาฬิกาแบบคลาสสิกหรือ Apple Watch Samsung Gear หรือ Pebble Time เอส จี เอ็น แอล จะรับสัญญาณเสียงจากโทรศัพท์ของคุณผ่านบลูทูธ เมื่อได้รับสัญญาณเสียง เอส จี เอ็น แอล จะสร้างการสั่นสะเทือนผ่าน Body Conduction Unit ซึ่งส่งการสั่นสะเทือนผ่านมือของคุณไปยังปลายนิ้วของคุณ เนื่องจากมีการส่งสัญญาณผ่านการสั่นสะเทือน จึงไม่มีความเสี่ยงต่ออันตรายต่อร่างกายมนุษย์ เมื่อคุณวางปลายนิ้วไว้ที่หู การสั่นสะเทือนจะสะท้อนกลับเพื่อสร้างเสียงที่ขยายในพื้นที่หูของคุณ นี่จะทำให้คุณหมดปัญหาการทำหูฟังหายตลอดชีวิตเลย โดยสายรัด เอส จี เอ็น แอล คุณสามารถเก็บโทรศัพท์มือถือไว้ในกระเป๋าได้ตามลำพัง และเพียงแค่ยกมือขึ้นเพื่อรับสาย โดยไม่ต้องพกชุดหูฟังหรือหูฟังเพิ่มเติม เมื่อคุณวางนิ้วไว้ที่หู นิ้วของคุณไม่เพียงแต่ส่งเสียงเท่านั้น แต่ยังป้องกันเสียงรบกวนรอบข้างอีกด้วย คุณจึงได้ยินเสียงที่ชัดเจนมากในที่ที่มีเสียงดัง โดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเสียงที่ได้ยินจากคนอื่น เอส จี เอ็น แอล คือสายรัดอัจฉริยะที่สวมใส่ได้ ซึ่งเป็นคู่หูของนาฬิกา ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้พอดีกับนาฬิกาคลาสสิกและสมาร์ทวอทช์ทุกประเภท โดยตัวแปลงสายที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ อัปเกรดสายนาฬิกาของคุณ Tap เอ็กซ์ อาร์ ทำให้การควบคุมอุปกรณ์ในการแตะนิ้วในรูปแบบสร้อยข้อมือ สร้างขึ้นโดย Tap Startup ในแคลิฟอร์เนีย Tap เอ็กซ์ อาร์ จะตรวจจับการเคลื่อนไหวของนิ้ว เซ็นเซอร์แปลงการเคลื่อนไหวเหล่านั้นเป็นคำสั่งที่สอดคล้องกัน จากนั้นส่งคำสั่งเหล่านั้นไปยังสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตแล็ปท็อปหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่น ๆ ที่จับคู่ไว้ Tap เอ็กซ์ อาร์ ทำงานในลักษณะเดียวกัน แม้ว่าจะใช้รูปแบบของสร้อยข้อมือเส้นเดียวที่สวมรอบข้อมือ ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับการเคลื่อนไหวและ optical ในตัว เพื่อระบุว่านิ้วใดหรือนิ้วใดที่กำลังแตะอยู่บนพื้นผิวใกล้เคียง จากนั้นจึงถ่ายทอดคำสั่งที่เกี่ยวข้องตามนั้น ด้วยอัตราความแม่นยำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อุปกรณ์นี้สามารถใช้เพื่อเลียนแบบแป้นพิมพ์เต็มรูปแบบ โดยผู้ใช้สามารถพิมพ์ด้วยมือเดียว ด้วยความเร็วมากกว่า เจ็ดสิบ คำต่อนาที นอกจากนี้ยังสามารถตั้งโปรแกรมโดยผู้ใช้ เพื่อระบุและส่งคำสั่งแยกกันมากกว่า หนึ่งร้อย คำสั่ง เทคโนโลยีนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานในแอปพลิเคชัน วี อาร์ ซึ่งผู้ใช้จำเป็นต้องออกคำสั่ง แต่ไม่สามารถมองเห็นแป้นพิมพ์จริง หรืออุปกรณ์ต่อพ่วงอื่น ๆ ได้ จากข้อมูลของบริษัท Tap เอ็กซ์ อาร์ เข้ากันได้กับชุดหูฟัง วี อาร์ และ เอ อาร์ แบรนด์หลักส่วนใหญ่ รวมถึงแล็ปท็อปต่อ พี ซี ที่ใช้ Windows และ Mac รวมถึงแท็บเล็ตและสมาร์ทโฟนที่ใช้ iOS Android และ Windows การชาร์จแบตเตอรี่ สี่ ชั่วโมง หนึ่งครั้งใช้งานได้นาน สิบ ชั่วโมง
So you'd notice too, sneaking looks up and down from.